จะกินซีฟู้ดร้านดังเลยนะคะ
อ่ะซีฟู้ดร้านดังยังไม่ได้จิบหยิบน้ำจิ้มซีฟู้ดลงมาเลย
ใช่ จะเอาจริงๆเหรอ
เอาดิไม่งั้นมันไม่แซ่บอ่ะ
อ๋อป๊าป๊าจะเดินเดินไปรถกับหม่าม้าไปเอาของนะฮะน้องเกรซน้องกายยืนรอตรงนี้นะอย่าไปไหนนะอย่าไปไหนคนอื่นนะคะโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้รอเขาอยู่นั้นทำไมไม่อยู่อ่ะป้าตามมาเร็ว
เมื่อกี้บอกให้รอตรงนี้ไหมเหรอเก้าอี้ขาวไม่อยู่
เกิดเรื่องอีกแล้วไงล่ะ สวัสดีค่ะแม่แอน
พ่อยิน
น้องกายนี่เราอยู่ในรถนะคะรถเรารกสักจักน้อยจักน้อยภาพตัดด้วยอ่าตอนนี้นะคะเรายังอยู่กันที่ประเทศสโลเวเนียนะคะแล้ววันนี้เรามาเที่ยวกันที่เมือง Piran
Piran ค่ะเป็นเมืองชายฝั่งนะคะที่มีวิวสวยงามมาก
อือหือ ซี่มีซี่มี
ซี่มีซี่มีค่ะ
<laughs> ที่มีวิวสวยงามมากเมื่อกี้เราก็แอบชแวบชแวบเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้มีนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูอ่ะนี่ค่ะเห็นไหม
ที่เมีย อ่า
เห็นไหมไม่เห็น
เห็นอีกค่ะเดี๋ยวก่อน
อ่าอ่าเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูมุมสวยๆแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างคะป๊าป๊า
เดี๋ยวเราไปจอดรถก่อนค่ะแล้วเราก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิวที่สวยๆนะคะเดี๋ยวนี่ค่ะเลี้ยวขวา
ใช่ค่ะป๊าป๊าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาค่ะแม่แอนก็ต้องนี่ค่ะเปิด จี พี เอส นำทางไปด้วยนะคะเลี้ยวขวาขึ้นนี้เลยค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ
อ่าตอนนี้เราถึงเมือง Piran แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเราเดี๋ยวเราไปไหนคะ
เราจะขึ้นไปบน
นี่ค่ะนี่เป็นเขาเรียกทาวอเก่าค่ะกำแพงเมืองเก่าค่ะอ่ะไปขึ้นไปกันเลยดีกว่าค่ะ
มาไม่ได้สนใจอะไรหมามาสนใจอาหารเขาน่ากินมาก
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คาลามารี่เขาไม่ใช่เป็นปลาหมึกทอด
เดี๋ยว ใช่ใช่
ย่างน่ากินมากเลยแล้วก็ริซอตโต้กุ้งมาโห
<laughs> หมาม้าหมาม้าใจเย็นก่อนนะคะหมาม้าเรามาเที่ยวค่ะไม่ได้มากินขนาดนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปกินร้านดังค่ะ
จะบอกว่า เออแต่ก่อนไปกินร้านดังป้าต้องเตือนหมามาเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยนะ
อ่ะ โอ้ อ่ะไปจัดเต็มมากค่ะนาง
อันนี้มันไม่ต้องมี
นางเนี่ยจะมากินโดยเฉพาะ ขึ้นไปข้างบนได้ฮะอ๋อเดินขึ้นไปค่ะอ้าวกายขึ้นไปครับ <laughs> โอ้ย มีความรู้สึกถึงความสูงค่ะบันได อ่ะมามาค่อยๆมานะคะ
ได้ค่ะ
มาอย่าเพิ่งหอบสิฮะ
หอม
ถึงว่าถึงแล้วค่ะขึ้นมาก็ยังต้องไปต่อค่ะอ่ะมาดูสิ ไปเด็กๆไปไกลแล้วค่ะอยู่นี่ค่ะไปค่ะ <laughs> อ๋อโอ้ตรงนี้อ่ะ ผมเป็นมุมชมวิวจริงด้วยนะโห นี่ค่ะวิวโอ้ มีมีมีขึ้นไป นี่มามะดูกันไปหมด
โอ้ my god
อ่ะขึ้นค่ะขึ้น ขึ้นไปก่อนขึ้นไปหอนู้นนี่ลูก โอ้ยเจ๊นำไหมค่ะ
โอ้ป๊าป๊า
เป็นไงเป็นไง
มันต้องเริ่มจากขานี้
อ๋ออ๋อต้องเริ่มจากขาขวาเหรอทำไมอ่ะ อ๋อเพราะว่าเพราะว่าโอ้ บันไดเขาเป็นไงฮะ
อินอิน
สลับกันอยู่ค่ะอ๋ออ้าว
ให้ลูกขึ้นไปก่อน
อ้าวเอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนแล้วอ๋อเอา bye bye นะค้างข้างบนเนี่ยนะ เกสเป็นไงเกส ฮะค่อยพาลากอ้วนๆออกมาขึ้นมาค่ะ
บันไดนี้มันต้องสลับขานะคะ
อ่าเขาดีไซน์มาเขาดีไซน์มา
กลางเท้าโอ้ยเหม็นสนิมมากเลยมือเนี่ย
ไม่สนิท อ่าเดี๋ยวเราต้องล้างมือนะคะเพราะว่ามัน
อืม
สกปรกอ่ะอ่าไปมาก่อนมาก่อนเหนื่อยไหม
เหม็นมาก
ขึ้นมาข้างบนโอ้ มาขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ
อันนี้ส่องฟรีนะป๊าป๊าใกล้อ่ะ
โอ้วิวนี้สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ส่องฟรี
นี่หันมาทางนี้ค่ะโอ้โห โอ้ my god
โอ้ my god
เมือง Piran ของเราทำไมมันสวยขนาดนี้ฮะ โอ้นี่นี่นี่เมืองนี่ฮะนี่ มีเรือด้วยนะเรือบงเรือใบอ่ะ โอ้ให้ดูกันชัดๆนะ
ต้องส่องทางไกล
อ๋อโอเค <laughs> ดันตรงนี้หน่อยอ่ะดันดิแล้วมันจะไม่ได้หยอดเหรียญจะเห็นอะไรหรอ
มองขึ้นท้องฟ้า
เอ้า <laughs> เห็นอะไรบ้างเห็นดวงจันทร์ไหม <laughs> เห็นเป็นไงฮะเด็กๆสวยสวยเนาะเออ
โอ้ยสวย
แลกมาด้วยความหอบแหก
สวย
<laughs> ขอแพ้แขก
ๆไม้ยังหอบเลย
เออ
ปลาหิวแล้ว
อ้าวน้องเกดหิวอะมาม่า
ก็หิวก็นี่ไงเป็นไงตอนเช้าเช้าให้รีบกินไม่กิน
เอ
เวลาตื่นเช้าเราไปเที่ยวต่างประเทศใช่ป่ะคะแม่แอนพ่ออินต้องทำเวลามากเลยแล้วแบบต้องออกเร็วเพื่อจะได้เที่ยวแบบเต็มเหนียวเต็มแม็กอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ ค่ะ อ่า ได้เยอะหน่อยนะฮะเอาแล้วทำไงฮะเด็กๆหิว
เด็กๆนี่ไงก็เลยต้องไปแวะซื้อ finger food มา
อ๋อเหรอฮะ
เงียบๆกินแถวนี้อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่ามากินแล้วมามา
อ่าแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ
อ่า เป็นไงฮะ
มือสกปรกหรือเปล่าเมื่อกี้จับขึ้นมาดมดูซิมีกลิ่นสนิมไหม
อ่า
แล้วก็มือเนี่ยไปป้ายกำแพงอย่างเงี้ยเป็นไงเราต้องล้างมือก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมือเราสกปรกเชื้อโรคเข้า
ไปล้างมือก่อนดีไหมคะ อ่าไปห้องน้ำล้างมือก่อนไหมคะ
ไม่ต้อง
เอาเหรอฮะ
น้องเกดปีนลงไปเลยค่ะ
เอาไม่มี
ไม่เอาแล้ว
<laughs> เอาทำไงคะ
อ่าไม่ต้องมามีนี่เลยค่ะเจลล้างมือ
ล้าง คิเล
Kirei Kirei
อ๋อเหรอคะอันนี้เป็นไงฮะ
ช่วยทำให้ มือเราสะอาดนะคะ
อ๋อพร้อมจะทานอาหารได้
จะบอกว่าการที่
คิเลอิคิเลอิ
ชื่อน่ารักปะล่ะ
ยังไงคะ
ล้างมือค่ะถูกกายมาล้าง
อ๋อแค่นี้เหรอคะหยอดใส่มืออย่างเงี้ยเหรอคะกายมาเร็ว
ใช่แล้วค่ะมันช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะกินข้าว
กายมาค่ะ อ๋อ
กินได้เลยกินได้
เราก็ ปลอดมั่นใจว่าปลอดภัยสะอาดแน่นอนใช่แล้วเพราะว่า
เออจะได้ไม่เจ็บป่วยด้วยนะเอออ่ะถูค่ะ
ถ้าเราไม่มือไม่สะอาดอ่ะมันก็จะเป็นบ่อกเกิดของการนำเชื้อโรคเข้าปากก็จะเกิดการติดเชื้อเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ
ถู อ๋อ โอเคค่ะอ่ะงั้นเราก็ถือโอกาสปิกนิกกันตรงนี้เลยนะคะดีไหม
ใช่แล้ววิวดีมาก
<laughs> โอ้โหกินเลยค่ะอ๋อกายกินแล้ว
หิวใช่ไหมอ่ะ
อ่าหิวอ่ะอ่า
ดูกายดูกายสิ
อ๋อหิวอ่ะไปกินดิ <laughs> มัวแต่เต้นมือสะอาดแล้วค่ะกินได้แล้วโอ้โห นอกจากอาหารจะอร่อยแล้วนะคะยังมี
อาหารตาเป็นวิวชั้นเลิศนะคะ
อาหารตาด้วยค่ะอืม อาหารยายมาด้วยไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวชมวิวไปกินกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินในเมืองกันต่อนะ
ไปแล้วค่ะขอตัวไปปิกนิกกันก่อนนะ
<laughs> นี่นี่อยากดูกันมากยอมขี่คอกันดูเห็นอะไรครับเห็นท้องฟ้าแน่ๆเลย
ขี่คอได้เลยไหม
ทำไม โอ้ยขี่คอโอ้ยเด็กสองคนนี้มีความพยายามนะ
ได้ไหม
นี่ขี่คอป้าดีกว่าขี่คอขี่คอป้าดีกว่ามา เอา
อ่ะทำอะไรกันคะ
เอา
อีกค่ะ
คอเพื่อจะดูนี่ค่ะอ่ะ
อือหือ
โอ้โห
โอ้โหไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โห
บ้าน
เห็นบ้านอ่ะดูดิดูไปเรื่อยๆดิหอคอยมีอะไร
ป๊าป๊าหนักไหมคะ
อืมไม่เห็น
<laughs> เมื่อกี้ที่กินข้าวมาแล้วนางจะหมดแล้ว
ชัตเตอร์ต่อติดตายนะคะชัตเตอร์
<laughs> อ่าเป็นไง
ไม่เห็นหอคอยอ่ะ
เห็นหอคอยเลยเหรออ๋อขยับขยับเห็นเรือใบไหมเห็นเรือใบไหม
ดูสิ <laughs>
เอาลงได้แล้วเอาเกสบ้างอ่ะ
หนู
เอาเอาปล่อยดิเอาโอ้ย
จะดู
เอาเฮ้ยอะไรปล่อยลงลง
จะดู
อะไรตาเกแล้ว
จะดูกายลงมาจะดู
ตาเกแล้ว
พอก่อนกะพอก่อน
ไม่ลงไม่ลง
อ่ะมาเกสมา โอ้ย
ไม่ลงไม่ ป๊าป๊า
เนี่ยเห็นไหมเป็นคุณพ่ออย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องแม่แม่แม่ขี่คออีก
ไม่ต้อง
อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ต้องขนาดนี้เลยเหรอนะ
เอามา เอากาย
กายลงมา ใจดูหนูตก
อ่ามองหอคอยไป
ไม่เห็นนะเห็นแต่สีดำโอ๊ย
เกสอย่าเข้าไปใกล้กาย
กายอย่าโหน
กายอะ ป๊าเห็นบ้าน
อ่ะเห็นไหม
ป้าอย่าเอามือ
พยายาม
ข้างขวา
พยายามส่องหอคอยสิ
บังอ่าโอเค
ฮะ
เดี๋ยว
เป็นไงเห็นอะไรบ้าง
เห็นหอคอยโอ้ย
เออดูเรือดูเรือที่มีคนคนกี่คนวิ่งมา
โอ้โหเห็นขนาดมีคนกี่คนเลยเหรอ
เออจริงมันมันซูมได้เยอะมาก
เออ
อ๋อ
อ่า
มันซูมไม่เห็นถึงแบบไอ้ตรง ตรงข้างล่างตรงที่คนเดินอยู่เลย
เออ
ป้าเมื่อยคอไหมคะ
เออ อุ้ยซูมเห็นประเทศไทยไหม
เห็น
เวอร์ป๊าป๊า
เฮ้ยบ้านเรา
เห็นเห็นหน้าตาคนด้วย
อ่ะลงก่อนหนักละพอละ
เห็นหน้าตาคนมามา
อืม
อ่ะพอละหนักหนัก
ขนาดเห็นหน้าตาคนที่เดินจะเข้าปราสาท
เออเออรู้แล้ว
ชุดสีชมพูเป็นคนแก่ๆ
เอ้ยลงสิ
มาตามมามาขี่มา
เอามา ตาป๊าป๊าขี่มามาบ้าง อ่าชมวิวกันเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาไปเล่นในเมืองแล้วเดินเล่นในเมืองแล้วก็มีวันนี้นะมีจะกินซีฟู้ดร้านดังเลยนะฮะ
อ่ะซีฟู้ดร้านดัง
ใช่อันดับหนึ่งของ TripAdvisor
น้ำจิ้มซีฟู้ดลงมาเลย
ฮะ
ยังไม่ได้จิบหยิบน้ำจิ้มซีฟู้ดลงมาเลย
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่รถนะ
โอ้รถไปตั้งไกลอ่ะจะเอาจริงๆเหรอ
เอาดิ ไม่งั้นมันไม่แซ่บอ่ะ
อ๋อเหรอ งั้นมาม่าเดินไปคนเดียวไหม
ไม่
ไม่เอาทำไง
ให้มาเดินไปคนเดียว
เอา
ไม่
เอางี้เดี๋ยว
มันลงไปชั้นใต้ดินตั้งสามชั้นมันน่ากลัว
เอางี้เอางี้ มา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 ตรงนี้ก่อนมาตรงลงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าจะเดินเดินไปรถกับมาม่าไปเอาของนะฮะเก็บของนิดหน่อยน้องเกดน้องกายยืนรอตรงนี้นะแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ไม่ นี่นี่นี่มานั่งตรงนั้นสีขาวๆน่ะ
โอเค
นั่งชมวิวกับพี่ผู้หญิงคนนั้นไป
ฮะ นะโอเคนะอ่ะแล้วเดี๋ยว
มากลับมา
อย่าไปไหนนะอย่าไปไหนคนอื่นนะคะโอเคไหมอ่ะ
ห้านาทีนะคะ
ขอเล่นมือถือมาแล้วเหรอ
อ่ะ เออเออได้ได้ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปหยิบซีฟู้ดกัน ไกลมากเลยนะเนี่ย <laughs> เพื่อน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ต้องพีชีพขนาดนี้เลยนะ
ก่อนอวดก่อนนี่
อ่าอวดก่อนด้วยมีอวดด้วยอ่าอย่างนี้เหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้เนี่ยเด็ดดวงมากเลย
โอเค อ่าเอาไปหาเด็กๆละน้ำจิ้มซีฟู้ดของมาม่าเนี่ยมันเป็นยังไงแบบเป็นสำเร็จรูปเหรอ
สำเร็จรูป
ยังไงพร้อมเทพร้อมกินเลยเหรอ
พร้อมกินเลยใช่แล้วมันอร่อยอร่อยกว่ายี่ห้อแบบที่เป็นขวดขวดอะไรเงี้ยเออ
เหรอ เฮ้ยขนาดนั้นเหรอ
อันนี้มันขายตรงตู้แช่เวลาเรามาเราก็แบบ ต้องแช่เย็นตลอดอะไรเงี้ยแล้วอากาศที่นี่กลางวันมันก็เย็นอยู่แล้วก็เลยโอเค
อ๋อ อ๋ออ่ะไปหาเด็กๆกันดีกว่า เฮ้ย
ให้รอเก้าอี้ตรงนั้นทำไมไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ย
ป้าตามมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอะ เมื่อกี้บอกให้ลองนี้แม่เหรอ
ให้รอเก้าอี้ขาวตรงนั้น
อ้าวเก้าอี้ขาวไม่อยู่
เกิดเรื่องอีกแล้วไงล่ะ
เจอป่ะไง
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยไปไหนวะ ไหนวะ เกต กาย มีเปล่าแอน ไปไหนอะ แอนแอนแอน ลองลองไปดูทางนู้นดู แอนไปถามไปถามเจ้าหน้าที่ที่ที่เราซื้อบัตรตรงเมื่อกี้ ไปไหนอะ เกต กาย
บอกว่าเขาไม่เห็น ไม่เห็นเด็กสองคน
ดูดูตรงกำแพงเมืองก่อนไป ดูตรงกำแพง
โอ้ย
เฮ้ยไปไหนวะนี่มันต่างประเทศด้วยนะเนี่ย
ถ้ามือถือก็ไม่มี
แอนแอนวิ่งไปดูเร็วๆวิ่งไปดูตรงนี้
มือถือก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต
ด้านซ้ายนี้เปล่าที่ที่ตรงป้อมป้อมอะไรนี่เปล่าแอนดูดิ เล่นอยู่เปล่า
ไม่มีอ่ะ
หลังเขียวนั่นอะไรอ่ะ ไหน
โอ๊ย
โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ย โอ้ยปามาวิ่ง วิ่งกันเหนื่อยเลย
ทำไมไม่อยู่ตรงนี้กันนะบอกให้รอที่เก้าอี้ตรงนั้นน่ะสีขาวๆอ่ะ
โอ้ยตกใจตกใจ ฮะ
มันร้อน
แดดมันร้อน แล้วไง มาดูสนามเด็กเล่นตรงนี้
โอ้
โอ้ยตกใจเลย
คือหมามาให้รอตรงนู้นก็รอตรงนู้นที่เดิมเด็กคือเกดไม่มีอินเทอร์เน็ตมือถือให้ก็คือเล่นเกมรอเฉยๆเข้าใจปะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตคือถ้าหมามาติดต่อไม่ได้จริงๆคือทำไงเกดกายหายไปเลยอ่ะ
โอ้ ไม่เอานะวันหลังนะ
ตรงนี้ นี่มาทำอะไรตรงนี้
หนูเดินมาเล่นๆนะแล้วหนูเห็นสนามเด็กเล่นหนูอยากเล่นหนูก็เลยมา
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยอ่ะก็ยังดีนะที่ยังเจอ โอ้ยเดี๋ยวพักหายใจก่อนโอ้ย
วิ่งไปหาเขาทุ่มวิ่งแบบทุกมุมเลยอยู่ตรงนั้นนะ
เออ นึกว่าหายไปแล้วเออ
มองไม่เห็นวิ่งไม่เราตกใจหมดเลย
อ่ะอ่ะก็ยังดีนะ
วันหลังอย่าทำแบบนี้นะคะให้รอก็อดทนรอแป๊บหนึ่งเพราะมาม่าป๊าป๊าไม่ได้ไปนานเลยที่ที่ไปอ่ะเพราะว่าทางเดินมันอันตรายเข้าใจไหมคะ
เออ เออไม่อยากให้หนูเนี่ยอ่ะ
มันไม่มีฟุตบาทเดินแล้วรถมันวิ่งไปวิ่งมาคือมันอันตรายมากก็เลยให้นั่ง
อ่ะอ่ะเจอกันก็ดีแล้วนะอ่ะโอเคไปเดินไปเที่ยวต่อ เหนื่อย
พักเหนื่อยเลย
หมดแรง ตอนนี้เรามาถึงที่กลางจัตุรัสของเมืองแล้วค่ะเกส เออ คนนั้นคือใครฮะ คนนั้นน่ะที่ยืนอยู่อะค่ะ นะ ใครฮะไม่รู้เหมือนกันโอ้โหมีคนเล่นสกูตเตอร์อะ โอ้โห ลานนี้คน คน
แล้วเด็ก
ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับที่อื่นนะ
ใช่ค่ะ
ทั้งๆที่วันนี้อากาศดีมากวันนี้นี่ค่ะดูว่าใครหาต้นเมฆเจอบ้างไหมฮะ ไม่มีเลยค่ะเคลียร์มากค่ะ เออวันนี้เพราะว่ามาม่าไม่ได้ปักตะไคร้มานะมาม่าปักวันไหนนะ
ฟ้าถล่ม นี่ตรงนี้จะบอกว่ามันเป็นท่าเรือด้วยนะคะ
อ๋อท่าเรือค่ะโอ้นี่ค่ะ อะไรฮะ เนี่ยค่ะ อะไรฮะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมาม่าเนี่ยอะไรฮะ
เย่น่าเกลียด
ฮะทำไมไม่ยอมใส่เสื้อผ้าอีกแล้วคะ มีหนอนน้อยโผล่มาด้วย <laughs> เฮ้ยเหมือนของกายเลย ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนี้
เฮ้ยห้ามบอกนะห้ามบอกอะไรเฮ้ยโอ้ โอ้กายใช้จูค้ำอยู่เหรอฮะ
ใช่
ใช้จูค้ำเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเชื่อ
ปลาจู
ไปจูตายแล้วเฮ้ยแต่เรื่องจริงๆเออเก่งนะเนี่ยดูดิไม่ติดพื้นเลย ท่าเรือนะคะมีปลาเหรอโอ้น่ากินจังเลยเอ้ยไม่ใช่โอ้
ปลาอยู่ตรงนู้น
โอ้ท่าเรือเขานะคะ
น้ำ
อากาศดีมากว่ายน้ำโรงแรมนี้นี่ทำไมใหญ่จังเลยฮะหม่าม้า
ไม่มันลงไปว่ายได้จริงๆเห็นไหมคนว่ายอยู่นั่นน่ะ
อ๋อเหรอ โอ้ ไหนฮะโอ้จริงด้วยฮะหัวหัวหัวโล
แล้วก็จะบอกว่าตลอดทางมีเตียงอาบแดดคนใส่บิ้กินี่อาบแดด
โอ ไม่จำเป็นต้องใช้หาดทรายเลยนะฮะแต่มีนางเงือกอะเฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นางเงือกอะโอ้วิวแดดดีดี มันเค็มนะคะหม่าม้า หม่าม้าจิ้มลงไปเดี๋ยวน้ำทะเลจะจืดได้นะฮะ ตามสัญญาค่ะพามากินร้านซีฟู้ดอันดับหนึ่งของ TripAdvisor เลยนะร้านชื่ออะไรนะ
ช่างมันเถอะ
<laughs> อ่านไม่ออกอ่ะอ่านยากอ่ะนี่เมนูหลักของเขาคือคือเป็นอาหารทะเลนะฮะอ่า
ปลากระปลาหมึกย่าง
อ่าปลาหมึกย่างอ่ะอันนี้สรุปได้ใช้แล้ว
ใช่ใช่
อ่ามาม่าลองลองชิมอันนี้ให้ป๊าป๊าสักอันหนึ่งก่อนฮะเป็นไงฮะ อืม
อันนี้ใช่ไหม
เอาเล็กๆก็ได้อ่ะจิ้มดูอ่า เป็นไงฮะ
คือน้ำมันมะกอกมันเยิ้มมาก
เออเยอะมากเลยค่ะ
ขอกินแบบเพียวๆก่อนนะ
อ่ะเพียวๆก่อน อืมเป็นไง
จะบอกว่ากินเพียวๆก็อร่อย
หรอไม่ต้องเอาแล้วเราไป
ไม่แต่ว่า
ซีฟู้ดทำไมฮะ
ต้องมี
ดีกว่าอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะนี่จานใหญ่มากเลย <laughs> จะหมดไหมเนี่ยอ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะเกณฑ์กายฮะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย